คลิปนี้นะครับแอดจะมาสอน trick นะครับในการทำโมเดล Regression นะครับกับข้อมูลที่เป็น Time Series นะครับ Time Series คืออะไรก็คือข้อมูลที่มันมีเรื่องของเวลามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมอย่างตัวอย่างเนี่ยครับผมก็เอาเรื่องของราคาหุ้นสักตัวหนึ่งนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยเขาปิดที่ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับก็มีตั้งแต่ข้อมูลเดือน 5 นะครับจนถึงเดือน 6 มีอยู่ 2 เดือนนะครับแน่นอนครับพอเรามีข้อมูลพวก Time Series แล้วเนี่ยเราก็มาที่อยากจะ predict ใช่ไหมครับหรือคาดเดาว่าเฮ้ยล่วงหน้าเนี่ยครับ ในอนาคตในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับราคาจะเป็นเท่าไหร่บ้างก็จะมีหลากหลายโมเดลเลยนะที่จะทำเกี่ยวกับพวก time series ได้อย่างเช่นพวก moving average exponential smoothing หรือ advanced หน่อยก็พวก ARIMA ใช่ไหมแต่โมเดลหนึ่งนะครับที่คลาสสิกนะครับและทุกๆคนก็น่าจะนิยมในการใช้กันก็คือโมเดล Regression นะครับ Regression เนี่ยก็คือโมเดลนะครับที่จะศึกษาหาความสัมพันธ์นะครับของตัวแปร y และตัวแปร x นะครับหรือตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนั่นเองว่ามันมีความสัมพันธ์ในเชิงของสมการคณิตศาสตร์ยังไงนะครับ ตัวอย่างเช่นครับถ้าเป็นความสัมพันธ์นะครับในเชิงของเส้นตรงนะครับเราก็จะคุ้นชินกับสมการที่แบบ y เท่ากับ ax บวก b ใช่ไหม ที่เราเรียนมาตั้งแต่ตอนมัธยมใช่ไหมครับจนถึงปัจจุบันที่ทำงานก็ใช้กันอยู่นะครับอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของโมเดล linear regression ใช่ไหมครับก็มีสมการแบบนี้ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับสมการของตัวแปร x เนี่ยมักจะเป็นข้อมูลนะครับที่เป็นตัวเลขใช่ไหมครับหรือจะเป็น binary ก็ได้แต่ก็สมมติว่าเป็นตัวเลขจะดีกว่าใช่ไหมครับถามว่าเฮ้ยถ้าตัวแปร x ต้องเป็นตัวเลขแล้วข้อมูลใช่ไหมครับที่เรามีเนี่ย ตัวแปร x ของเราเนี่ยมันคือวันที่ใช่ไหมครับแล้วเราจะเอาวันที่เนี่ยไป plug in ใส่ตัวแปร x เหรอเพื่อที่จะพิจิตค่า y ที่เป็นเรื่องของราคาใช่ไหมครับ ถามว่าทำยังไงครับเราจะไม่ทำแบบนั้นนะเราจะไม่เอาตัววันที่ไป plug in นะครับในตัวแปร x นะครับ สิ่งที่เราจะทำเนี่ยครับก็คือเป็นการสร้างครับสิ่งที่เรียกว่า dummy variable นะอันนี้ศัพท์คำนี้ใช้กันเยอะมากครับในการทำ data นะทำโมเดลนะครับ dummy variable คืออะไรก็คือการสร้างตัวแปรนะครับที่มันไม่มีอยู่จริง นะครับถามว่าตัวแปรที่มีอยู่จริงใช่ไหมคืออะไรก็คือตัวแปรตามเนี่ยครับก็คือพวกข้อมูลนะครับที่เรามีอยู่จริงๆเลยตั้งแต่พวกวันที่ใช่ไหมพวกราคาเป็นต้นนะครับ แต่การสร้าง dummy variable ครับมันคือการสร้างครับข้อมูลนะครับจากที่เรามีอยู่นะครับ transform ให้เป็นในรูปแบบที่เราต้องการนะครับในตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะ transform เนาะนะครับตัววันที่นะครับข้อมูลเป็นวันที่เนี่ยให้เป็น dummy variable สักอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถทำโมเดล regression นะครับและที่จะสามารถ predict ราคานะครับของหุ้นได้ ซึ่ง dummy variable ของเคสเนี่ยครับผมเนี่ยก็จะสร้าง variable นะครับเดือนนะครับว่าเฮ้ย เดือน 5 เดือน 6 นะครับ แล้วก็เก็บเป็น binary นั่นเองนะครับ สมมตินะครับผมก็สร้างว่าอันนี้คือ month 5 หรือเปล่า แล้วก็ month 6 หรือเปล่านะครับทำคอลัมน์เนาะที่จะ flag ว่าเฮ้ย ข้อมูลนะครับในคอลัมน์ A แต่ละ row นะครับมันคือเดือน 5 หรือเดือน 6 นะครับ จากนั้นนะผมจะมาเขียนสูตรนะครับ ก็ if ไปเลยนะครับ if นะครับอันนี้ผมทำแฟดเดือน 5 ก่อนนะ มันนะครับ ก็คือหาค่ามันเนาะของนะครับคอลัมน์ A ตรงนี้นะครับ ถ้าค่ามันเนี่ยมีค่าเท่ากับ5ครับก็แปลว่ามันคือเดือน 5 จริงๆนะ ผมก็จะแฟดนะครับให้เป็น 1 แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็ให้เป็น 0 นะครับ เก็บเป็น binary นั่นเองใช่ไหมครับอ่ะผมก็ลากสุดไปเลยนะครับ แถวแรกๆมันก็เป็น 1 เนาะแต่ตรงนี้ครับเห็นไหมนี่แถวตรงนี้นะครับ มันคือเดือน 6 วันที่ 1 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 0 นั่นเอง เพราะว่ามันคือเดือน 6 ไม่ใช่เดือน 5 นะครับอ่ะประมาณนี้นะทำกับเดือน 6 เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ copy มา แล้วก็เปลี่ยนนะ จากอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นช่อง A2 ใช่ไหม แล้วก็นี้เท่ากับ 6 หรือเปล่านะครับ แบบนี้ เห็นได้ว่านะครับ เดือน 5 เนี่ยก็จะเป็น 0 ใช่ไหมครับในคอลัมน์นี้แต่ตรงนี้นะครับนี่ตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 1 เนี่ยก็เป็นเลข 1 ไปนะครับ สิ่งที่ผมสร้างมานะครับนี่ไอ้ตรงที่ไฮไลท์เนี่ยมันคือการสร้าง dummy variable นะครับของคอลัมน์ A นั่นเองเพื่อที่ผมบอกไปว่าสมการของ regression เนี่ยเราไม่สามารถเอาวันที่เนาะไป plug in ใส่เป็นตัวแปร x ได้นะครับ แต่ถ้านะครับเราสร้างนะครับตัว dummy variable นะครับที่เป็นการเหมือนทำพวกคอลัมน์ binary ใช่ไหมครับ true false 1 0 เป็นต้นนะครับ แล้วตัวหัวข้อของคอลัมน์เนี่ยก็คือเป็นรายละเอียดนะความถี่ตามเดือนนั่นเองนะครับ อันนี้ทุกท่านต้องเลือกก่อนนะครับว่าไอ้ความถี่ของตรงเนี้ยนะครับจะเป็นรายอะไรนะครับ มันก็มีตัวเลือกไม่กี่อย่างเนาะอย่างเช่นเป็น yearly ใช่ไหมต่อปี quarterly ใช่ไหมครับต่อ quarter นะครับ monthly weekly หรือ daily นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าต้องการให้ข้อมูลมันละเอียดนะครับ ก็ควรต้องลงลึกเนาะระดับพวก monthly หรือ weekly นะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับเขาจะใช้ตัว quarter มากกว่านะครับ ก็คือดูว่าเฮ้ยเป็น Q1 Q2 Q3 Q4 หรือเปล่านะครับซึ่งตัวอย่างเนี่ยครับผมก็ทำเป็นในระดับของ monthly เนาะนะครับแล้ว flag แค่เดือน 5 เดือน 6 ถามว่าทำไมนะครับ ก็เพราะว่าข้อมูลเรามีแค่เดือน 5 เดือน 6 นั่นเองนะครับ ถ้าเรามีข้อมูล period มากกว่านี้นะครับ เราก็ควรจะสร้าง flat field เนาะนะครับ หรือ dummy variable เนี่ยที่เป็นเดือนอื่นๆด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ โดยครับข้อมูลที่ผมจะเอาเข้านะครับทำโมเดล regression เนี่ยก็จะเอาแค่ 3 คอลัมน์นี้นะ ก็คือคอลัมน์ B C และ D นั่นเองนะครับ โดยที่คอลัมน์ B เนี่ยคือตัวแปร y นะครับ ที่เราจะ predict และ C และ D นะครับ มันคือตัวแปร x นะครับ หรือตัวแปรต้นที่เราจะทำการทำโมเดล regression นั่นเองนะซึ่งคอลัมน์ A เราไม่ใช้นะ เพราะว่าเรา transform เนาะให้มันอยู่ในสภาพของคอลัมน์ C และ D เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะผมก็มาทำโมเดลนี้นี่เลยนะครับ ก็มาแท็บ data นะ data analysis นะครับ เลือกโมเดล regression นะครับ แล้วก็ plug in ค่าไปเนาะ input ค่า y นะครับ ก็คือคอลัมน์ B ไป Input ค่า x นะครับ ก็ c และ d ใช่ไหมครับ เรามี dummy กี่ตัวต้องลากไปตามนั้นนะครับ ใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็อันนี้ผมมี label เนาะก็คือมีหัวคอลัมน์ด้วยนะครับ confidence ก็ 95 ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว output เนาะของผลลัพธ์เนี่ยในการสร้างโมเดลก็ให้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ใกล้ๆกดโอเค เราก็จะได้ครับโมเดลนะครับ regression นะครับที่ทำการ predict นะครับ อย่างตัวอย่างนี้ก็มีความแม่นยำอยู่ที่ 52%นะครับ ก็ครึ่งๆนะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับ นี่เราก็จะได้โมเดลว่าการที่จะ predict ค่า y เนี่ยมันคือ 2.14 นะครับ คูณกับมัน 6 ใช่ไหมคูณกับ 0 ก็คือตัวพจน์นี้นะครับ หรือตัวแปรเนี่ยไม่มีนั่นเองนะครับ แล้วก็บวกกับค่าคงที่นะที่ 31.29 นั่นเอง ในการ predict ค่า y นะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นทริคนะครับของการนะครับ transform เนาะข้อมูลที่เป็นนะครับวันที่เราต้องการจะทำโมเดล regression นั่นเองนะครับแทนที่เราจะเอาพวกวันที่ครับไป plug in เนี่ยเราก็ทำ dummy variable นะครับ เพื่อทำให้สามารถทำโมเดลได้เอง โดยนะครับ เดี๋ยวภายในเดือนกันยานะครับแอดก็จะมีคอร์สใหม่นะครับที่สอนนะครับสำหรับการทำโมเดลนะครับ Time Series โดยเฉพาะเลยนะครับ แน่นอนว่าพวกโมเดล Moving Average Expo ARIMA นะครับรวมถึง Regression เนี่ยครับผมก็จะสอนในคลาสนั้นแบบละเอียดด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจนะครับ สายพวกลงทุนใช่ไหมครับ พวกหุ้นนะครับคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยครับหรือว่าอยากจะเรียนรู้เนาะการทำโมเดล prediction โดยเฉพาะข้อมูลที่เป็น time series นะครับ ก็ลองติดตามดูได้นะครับ รวมถึงก็เป็นคอร์สสดนะครับคลาสแรกนะครับในรอบปีนี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะผมก็ไม่สอนสดมานานแล้วแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ